รวยหุ้นอย่างเซียนคุณก็เป็นได้นะครับ 5 เคล็ดลับลงทุนหุ้นให้รวยจากเซียนมี่คุณทิวา ชินธาดาพงศ์นะครับแต่ก่อนจะไปดูว่า 5 เคล็ดลับในการลงทุนเนี่ยมีอะไรบ้างอย่าลืมกดติดตามช่อง Invest Tomorrow ไว้นะครับท่านที่กดติดตามก็ขอให้รวยนะครับท่านที่กดกระดิ่งก็ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ การลงทุนเป็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยความท้าทายและก็โอกาสนะครับแต่คุณรู้หรือไม่ครับว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะช่วยให้คุณเนี่ยเดินทางบนเส้นทางนี้ได้อย่างมั่นใจและประสบความสำเร็จ การเป็นนักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือการเดาทางเท่านั้นนะครับ แต่ยังต้องมีความรู้ กลยุทธ์ ทัศนคติที่เหมาะสมและนี่ก็คือ 5 เคล็ดลับจากเซียนมี่นักลงทุนชื่อดังที่จะช่วยคุณเข้าใจและเตรียมเส้นทางเดินในโลกของการลงทุนนะครับแต่ละเคล็ดลับเนี่ยมีอะไรบ้างที่จะช่วยให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนและเป็นนักลงทุนที่ฉลาดมีประสิทธิภาพมาดูกันเลยครับ เคล็ดลับข้อที่1ครับ เริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของคุณนะครับ การเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของตัวคุณเองเป็นหนึ่งในหลักการสำคัญในเรื่องของการลงทุนครับทุกคนครับมีเส้นทางและประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันและเส้นทางนั้นมัก เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความท้าทายครับสำหรับเซนมี่แล้วครับการเริ่มต้นของเขาเป็นเรื่องราวที่ซ้อนถึงความกล้าหาญและความมุ่งมั่นนะครับ เริ่มต้นจากการเป็นคนขับวินมอเตอร์ไซค์เท่านั้นเองนะครับแต่เซนมี่ครับก็ไม่เคยละทิ้งความฝันของเขาในการเป็นนักลงทุนครับ แม้จะเผชิญหน้ากับความยากลำบาก และความไม่แน่นอนครับแต่เขาก็ไม่เคยหยุดเรียนรู้และพัฒนาตนเองครับเขาใช้ประสบการณ์และความรู้ที่ได้จากการทำงานและชีวิตประจำวันเป็นบันไดสู่ความสำเร็จในโลกของการลงทุนครับ การเริ่มต้นลงทุนครับไม่จำเป็นต้องมาจากพื้นฐาน หรือความรู้เฉพาะทางครับแต่มาจากความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนและความพร้อมที่จะเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ครับไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหนครับความพยายามและความมุ่งมั่นในการเรียนรู้จะนำคุณไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้แน่นอนครับ การเริ่มต้นจากจุดเริ่มต้นของตัวคุณเองครับ เป็นการยอมรับว่าทุกคนมีเส้นทางของตนเองครับและไม่มีเส้นทางใดถูกหรือผิดมันเป็นเพียงการเดินทางที่แตกต่างกันเท่านั้นเองครับ และทุกการเดินทางมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะครับการเรียนรู้จากประสบการณ์การยอมรับความล้มเหลวในบทเรียนเหล่านั้นและ มีทัศนคติในการเปิดกว้างต่อการเปลี่ยนแปลงครับคือกุญแจสำคัญในการเดินทางสู่ความสำเร็จในการลงทุนหุ้นนะครับ อย่างที่2ครับ เคล็ดลับที่2ก็คือว่าท่านต้องตั้งเป้าหมายและวางแผนการลงทุนนะครับ การตั้งเป้าหมายและการวางแผนการลงทุนเนี่ยเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่นำไปสู่ความสำเร็จในเรื่องของการลงทุนนะฮะสำหรับเซียนมี่แล้วนะครับการมีเป้าหมายที่ชัดเจนในการลงทุนเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยเขาเนี่ยสามารถนำทางและวางแผนการลงทุนของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นระบบด้วย การตั้งเป้าหมายในการลงทุนไม่เพียงแต่เกี่ยวข้องกับการกำหนดผลตอบแทนที่คาดหวังว่าจะได้นะครับแต่ยังรวมถึงการกำหนดระยะเวลาการลงทุนการประเมินความเสี่ยงที่รับได้การกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมกับเป้าหมายและสภาพตลาดปัจจุบันครับ การมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับจะช่วยให้นักลงทุนสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น และหลีกเลี่ยงการตัดสินใจที่ขาดการวิเคราะห์นะฮะ เซนมี่ครับได้ตั้งเป้าหมายในการลงทุนให้มีผลตอบแทนอย่างน้อยปีละ 20% ครับ และจากนั้นเขาก็ได้แบ่งเป้าหมายนี้ออกเป็นเป้าหมายย่อยที่เล็กลงจนเป้าหมายระยะสั้น ที่1เดือน6เดือนไปจนถึง1ปีครับเป้าหมายเหล่านี้ครับช่วยให้เขาสามารถติดตามความคืบหน้าและแผนการลงทุนได้อย่างยืดหยุ่นครับ การวางแผนการลงทุนที่มีประสิทธิภาพต้องพิจารณาถึงหลายปัจจัยครับเช่น การกระจาย การลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงครับการเลือกทรัพย์ที่เหมาะสมกับเป้าหมายในการลงทุนครับการปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนตามสภาพตลาดและเป้าหมายที่เปลี่ยนแปลงไปครับการวางแผนที่ดีจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถนำทางผ่านความผันผวนของตลาดได้ด้วยความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และในท้ายที่สุดครับการตั้งเป้าหมายและการวางแผนไม่เพียงแต่เป็นการสร้างกรอบในการทำงานที่ชัดเจนนะฮะแต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจและความเข้าใจในการเดินทางของการลงทุนของตัวคุณเองด้วย การมีเป้าหมายที่ชัดเจนครับและการวางแผนที่เหมาะสมจะช่วยคุณสามารถนำไปสู่เส้นทางสู่ความสำเร็จในการลงทุนได้อย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพนะครับ เคล็ดลับข้อที่3ครับนั่นก็คือการที่เราต้องเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้น การเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนทุกคนเนี่ยควรทราบนะครับสำหรับเซนมี่ครับการมองหุ้นเหมือนกับชีวิตของเราครับมีทั้งขาขึ้นและขาลงครับเป็นการเข้าใจที่ลึกซึ้งว่าการลงทุนในหุ้นไม่ใช่เพียงแค่การซื้อเมื่อราคาต่ำและขายเมื่อราคาสูงครับแต่เป็นการเข้าใจวงจรและความเคลื่อนไหวของตลาด การเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้นหมายถึงการรู้จักว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมีคุณสมบัติและลักษณะเฉพาะอย่างไร การเข้าใจว่าหุ้นบางตัวอาจมีความผันผวนในช่วงเวลาหนึ่งครับ แต่อาจจะมีความมั่นคงในระยะยาว และการเข้าใจปัจจัยเหล่านี้ครับจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเมื่อเลือกที่จะลงทุนในหุ้นตัวนั้นครับนอกจากนี้ครับการเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้นยังหมายถึงการรู้จักจังหวะการลงทุนที่เหมาะสมนะครับการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเข้าซื้อและเมื่อไหร่ควรขายหรือถือหุ้นต่อไปนะครับ การมีความเข้าใจในเรื่องนี้ครับจะช่วยลดความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการทำกำไรนะครับคุณมี่ครับมองว่าประสบการณ์และการเรียนรู้จากการลงทุนเป็นสิ่งสำคัญการติดตามข่าวและสถานการณ์ตลาดเป็นประจำจะช่วยให้นักลงทุนเนี่ยเข้าใจแนวโน้มและการเคลื่อนไหวของหุ้นได้ดีขึ้น การเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้นไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ในชั่วข้ามคืนครับแต่ต้อง มาจากการศึกษาและประสบการณ์อย่างต่อเนื่องครับการเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้นเป็นสิ่งที่ช่วยนักลงทุนครับสามารถเลือกหุ้นที่เหมาะสมกับกลยุทธ์และเป้าหมายการลงทุนของคุณเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนเพื่อการเติบโตระยะยาวหรือการลงทุนเพื่อรับผลตอบแทนในระยะสั้นการเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยคุณสามารถนำทางไปสู่ความสำเร็จใน การลงทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และเคล็ดลับข้อที่4ครับนั่นก็คือการศึกษาและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะฮะการศึกษาและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นหัวใจสำคัญในการเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จครับคุณมี่ครับ การเรียนรู้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าไม่เคยหยุดนิ่งครับ แม้ว่าเขาจะได้รับความสำเร็จในฐานะนักลงทุนแล้วก็ตามครับเขายังให้ความสำคัญกับการอ่านหนังสือการศึกษาตลาดและการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอครับการศึกษาในโลกของการลงทุนไม่จำกัดอยู่ในห้องเรียนหรือหนังสือเรียนเท่านั้นครับแต่ยังหมายถึงการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงการวิเคราะห์ข้อมูลตลาดและการติดตามข่าวสารและเทรนด์ที่เกิดขึ้นในตลาดเงินครับการเรียนรู้และการปรับตัวเป็นสิ่งจำเป็นในการรับมือความผันผวนและการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่หยุดนิ่งของตลาดครับนอกจากนี้ครับการเรียนรู้จากผู้อื่นก็เป็นส่วนสำคัญไม่ว่าการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนักลงทุนคนอื่นๆครับ การเข้าร่วมสัมมนาฝึกอบรมหรือแม้แต่การศึกษาจากความผิดพลาดและความสำเร็จของผู้อื่นครับทั้งนี้เป็นการเรียนรู้ที่ช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาในฐานะนักลงทุนที่ดีได้ด้วยครับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องครับจะช่วยคุณสามารถปรับแผนการลงทุนและกลยุทธ์ได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงทางนโยบายของรัฐบาลหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีการเป็นนักลงทุนที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรู้ทุกอย่างครับแต่หมายความว่าคุณต้องมีความพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับตัวอยู่เสมอนะครับและเคล็ดลับสุดท้ายเคล็ดลับข้อที่5นะครับนั่นก็คือต้องคิดบวกและไม่ยอมแพ้ครับ ทัศนคติที่ดีครับและความอดทนเป็นส่วนสำคัญในการเดินทางสู่ความสำเร็จของนักลงทุนนะครับการมีทัศนคติที่เป็นบวกและไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งที่ช่วยคุณสามารถเอาชนะความท้าทายและความยากลำบากในการลงทุนได้ครับการลงทุนมักเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความผันผวนนะครับจะมีช่วงเวลาที่นักลงทุนต้องเผชิญกับการสูญเสีย หรือผลลัพธ์ที่ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังครับ ในช่วงเวลานี้ครับ การมีทัศนคติที่เป็นบวก และไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งที่ช่วยนักลงทุนครับ สามารถก้าวผ่านความยากลำบาก และการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดได้นะครับ การคิดบวกไม่ได้หมายความว่าต้องมองโลกในแง่ดีเสมอไปครับ แต่หมายถึงการมีทัศนคติเปิดกว้างต่อการเรียนรู้และการปรับปรุงครับ การยอมรับความผิดพลาดและการมองหาโอกาสในทุกสถานการณ์เป็นสิ่งที่จะช่วยนักลงทุนเนี่ยสามารถพัฒนาและปรับกลยุทธ์การลงทุนของตัวเองได้ครับ นอกจากนี้ครับ การไม่ยอมแพ้และการมีความอดทนเป็นสิ่งจำเป็นในการเดินทางของนักลงทุน จะมีช่วงเวลาที่ต้องทำการตัดสินใจอย่างยากลำบาก และการมีความอดทนจะช่วยนักลงทุนเนี่ยสามารถรักษาทิศทาง และไม่หลงทางกับเป้าหมายในระยะยาวครับ การคิดบวกครับและการไม่ยอมแพ้เป็นสิ่งที่จะช่วยนักลงทุนเนี่ยสามารถเผชิญหน้ากับความท้าทาย และเอาชนะอุปสรรคได้ ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้ากับตลาดที่ผันผวน หรือเผชิญหน้ากับความล้มเหลวของตนเองครับ การมีทัศนคติที่ดีและความอดทนครับ จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถก้าว ไปสู่ความสำเร็จในการเป็นนักลงทุนได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพนะครับ การลงทุนเนี่ยเป็นทั้งศาสตร์และก็ศิลป์ที่ต้องเข้าใจต้องมีความอดทน แล้วก็ต้องมีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะครับ จากเคล็ดลับของเซนมี่ครับ เราได้เรียนรู้การเริ่มต้น จากจุดเริ่มต้นของตัวเราเองนะครับ รู้จักการตั้งเป้าหมาย และการวางแผนการลงทุนการเข้าใจวงจรชีวิตของหุ้นนะครับ การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและที่สำคัญก็คือการที่เราต้องมี ทัศนคติเชิงบวก นะครับ ท่านลองนำเกร็ดเคล็ดลับทั้ง 5 ข้อนี้ไปปรับใช้ในเรื่องของการลงทุนของตัวท่านเองนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามขอให้รวยครับ กด Subscribe ขอให้มีเงินร้อยล้านพันล้านครับ